ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไปกับปั๊บครับ ที่มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าถ้าเราใช้ตัว GOPRO HERO 11 Black นะครับ เสียบเจ้าตัว Ulanzi BG-3 ตัวนี้นะครับ โดยตรงโดยที่ไม่ต้องใช้แบตได้ไหม เสียบแล้วจะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูกัน GoPro อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวถอดออกมา เอาแบตออก ถอดจาก Media Mod ออกมานะครับ แล้วก็ดึงแบตออก นี่นะครับ ดึงแบตออกนะ เสร็จแล้วตัว GoPro อยู่นี่นะครับ BG3 ก็เสียบสายเข้าไปนะครับ เสียบสายแล้วนะครับ แล้วก็มาเสียบกับ GoPro นะครับ เสียบตรงแบบนี้เลย ไม่มีแบตนะครับ ลองดูอันนี้ไม่มีแบตนะ ลองเปิดได้ไหมมันขึ้นว่า your GoPro will power off connect to 5 volt 2 amp power source to higher to use your GoPro without battery blah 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 ก็คือว่าถ้าใช้โดยตรงนะครับกับ BG3 มันจะใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวลองเปิดดูอีกที จะยังขึ้นอยู่ไหมอ่ะ ขึ้นเหมือนเดิม ถ้าเรากดโอเคปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะดับไป อ่ะ อันนี้ก็คือคำตอบว่าใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้มาดูอีกแบบหนึ่ง ถ้าเราเสียบกับ Media Mod ล่ะ แล้วตรงจาก Media Mod ชาร์จแบตเข้าไปนะครับ ใส่ Media Mod นะ อ่ะ ให้ดูก่อน แบตไม่มีนะครับ เราก็ใส่เข้าไป ล็อกอย่างนี้ปึ๊บนะครับ ทีนี้มาที่ Type C ของตัว Media Mod เดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไปให้ดูกันอ่ะ ทีนี้ตัว BG3 นะครับ เสียบตรงเข้า Media Mod ไม่ได้ใส่แบตนะครับ แล้วลองมาเปิดกันอ่ะ เปิดขึ้นละ มันขึ้นว่า no bat แต่ไม่ขึ้นเตือนว่าจะต้อง power off แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองกดถ่ายดู ถ่ายได้ แสดงว่า GoPro ก็ยังพยายามเล็กๆครับ <laughs> ว่ายังต้องซื้ออยู่ก็คือถ้าไม่ใส่แบตนะครับ ก็ต้องไปซื้อเจ้าตัว Media Mod มาเสียบ เอ๊ะถ้านอกจาก Media Mod มีอะไรอีกไหม ตัว Mic Adapter มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าถ้า ลองดูไหมเดี๋ยวผมไปลองหยิบตัว Mic Adapter มาลองต่อดูนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น Mic Adapter ตรงมันจะได้ไหม นี่นะครับตัว Mic Adapter คือตัวนี้ มองเห็นนะ Mic Adapter โอเค เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อน power off โอเค power off แล้วก็ถอดสาย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถอดออกจากตัว Media Mod นี่นะ ไม่มีแบตนะครับ ไม่มีแบตออกจาก Media Mod แล้วนะ แล้วก็เสียบเจ้าตัว Mic Adapter ตัวนี้เข้าไปที่ Type C ด้านข้าง แบบนี้นะครับ มันจะอยู่แบบนี้นะ เห็นไหม โอเค ทีนี้เอา BG3 นะครับ Type C เสียบเข้า Mic Adapter วุ่นวายมาก ดูสิ มันจะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันว่าจะติดไหม ติดเหมือนกัน ดูสิครับ ไม่เตือนด้วย สรุป ขอแค่มี อะไรสักอย่างหนึ่งของเขามาเพิ่มเติมแทนแบต อ่ะ กดถ่ายด้วย เอ้ย กดถ่ายก็กดได้ เห็นไหมครับ ดูสิ ถ่ายก็ได้นะ นี่ 4K 100 fps ถ่ายได้ ไม่มีปัญหาเลย นะครับ ดูอีกที ถ่าย สบายมาก สรุปนะครับ ต่อตรงกับกล้อง ไม่ได้ เดี๋ยวผมลองต่อตรงกับกล้องให้ดูอีกที ต่อตรงกับกล้องไม่ได้ ต้องมี Mic Adapter มาต่อ หรือ Media Mod นะครับ สำหรับเจ้าตัว BG3 นะ BG3 อันนี้ไม่มีแบตนะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่คือ BG3 Ulanzi พันกว่าบาท เสียบเข้าไป นี้ อย่างนี้ แล้วก็เปิด อ้าว ทีนี้ใช้ได้แล้ว คืออะไร นี่ครับ ไม่ได้ใส่แบตนะ เห็นไหมไม่ได้ใส่แบตเสียบ BG3 ตอนนี้ไม่เตือนแล้วครับ อ้าวซะงั้นอ่ะ ถ่ายได้ด้วย อ้าว สรุป ได้แล้วซะงั้น อ่ะอันนี้ก็น่าจะตอบคำถามเพื่อนๆได้นะครับ สรุปว่าใช้ได้นะครับ ก็ง่ายดีถ้าแบบนี้นะครับออกไปเดินไม่ต้องใส่แบตก็ได้ จะได้ไม่ต้องลดเปอร์เซ็นต์การแบตบวมแล้วก็ลดเรื่องความร้อนไปได้ด้วยถ้าเกิดเราเสียบแบบนี้ เครื่องแค่อุ่นๆ ไม่ร้อนมาก ถ้าเราทำแบบนี้แล้วทดสอบ 4K 60 อย่างเงี้ย มันจะอยู่ได้ไหม มันจะดับไหมยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เอาก่อนว่า BG3 นะครับ เสียบ Type C ตรงเข้ากล้อง ผ่านกล้อง ผ่าน Media Mod ผ่าน Mic Adapter สามารถใช้งานได้หมดเลย อย่างที่ผมเพิ่งทำให้ดูไป เนาะน่าจะตอบคำถามได้นะครับ ก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย